สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับคาบของครูนะครับ ก็วิชาสังคมศึกษานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมทางเศรษฐศาสตร์กันนะครับ <coughs> ซึ่งนะครับกิจกรรมทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนแทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่านักเรียนจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยล้วนเกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์ทั้งหมด ทีนี้ครับพฤติกรรมต่างๆเนี่ยนะครับที่เราได้ทำไปได้กระทำไปนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันก็จะแบ่งแยกพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยนะครับว่าเป็นพฤติกรรมประเภทไหน นะครับ ซึ่งนะครับคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ทำกิจกรรมทางเศรษฐศาสตร์ได้หลากหลายในเวลาเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะมาดูกิจกรรมทางเศรษฐศาสตร์กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง มานะครับ กิจกรรมทางเศรษฐศาสตร์ครับ ในวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับ กิจกรรมทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับ มันแบ่งแยกกันด้วยได้4กิจกรรมด้วยกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมทางเศรษฐศาสตร์เหล่านั้นเนี่ยนะครับ มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละนะครับ อย่างแรกครับคือการผลิต อย่างแรกคือการผลิตครับ การผลิตเนี่ยอย่างในภาพนี้ฮะก็ชัดเจนนะครับว่าสื่อถึงการผลิตนะสื่อถึงการผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิต อันนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมนะครับ หรือจะผลิตแบบครัวเรือนนะครับ หรือเราอาจจะผลิต งานหรือว่าจะเป็นการบริการเนี่ยเหล่านี้นะครับ ถือว่าเป็นการผลิตทั้งหมดนะครับ การบริโภคนะครับ การบริโภคหรือว่าการใช้สินค้าและบริการเนี่ยนะครับ ให้มันหมดไปหรือใช้ ให้สินค้าและบริการเนี่ยเพื่อตอบสนองความต้องการของเรานั่นเองนะครับ การกระจายรายได้ครับ ก็คือการที่เราเนี่ยเอาสิ่งต่างๆนะครับ หรือว่าปัจจัยทางการผลิตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับ กิจกรรมทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับ เมื่อเราไปทำอะไรมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เป็น รายได้นะครับ หรือว่าผลตอบแทนที่มันได้จากการทำกิจกรรมทางเศรษฐศาสตร์เหล่านั้นนะครับ การแลกเปลี่ยนครับ การแลกเปลี่ยนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนเนี่ยแบบอย่างในภาพเนี่ยนะฮะก็คือมี สินค้าหรือว่ามีสิ่งของใดๆเนี่ยที่เรามีอยู่เราสามารถอยากจะไปแลกสิ่งของที่เราต้องการกลับมาได้นะครับ เมื่อความต้องการตรงกันการแลกเปลี่ยนก็จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเรามาดูอย่างแรกกันก่อนครับ การผลิตครับถือว่าเป็นปัจจัยนะครับเป็นสิ่งสำคัญครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถสร้างเสริมรายได้นะครับ แล้วก็เป็น สิ่งที่สร้างนะครับสิ่งต่างๆมาเพื่อให้เราบริโภคนะครับเพื่อให้เราบริโภคนั่นเองเพราะอะไรครับเพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับ ที่ดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะไม่สามารถผลิตสินค้าและบริการทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตอบสนองความต้องการของเราได้เราไม่สามารถทำสินค้าหรือบริการต่างๆเพื่อตอบสนองความต้องการของเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีผู้ผลิตครับหรือว่ามีการผลิตเนี่ยที่ผลิตสินค้าหรือว่าเอาปัจจัยต่างๆเนี่ยนะครับมาทำเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนั่นเอง นะอย่างเช่นเราหิวข้าวครับเราอยากกินข้าวชีวิตเราต้องการกินข้าวเนี่ยเราจะปลูกข้าวเองก็ไม่ใช่ที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีผู้ผลิตก็คือชาวนาถูกไหมฮะชาวนาหรือคนที่ผลิตข้าวออกมาให้เราเราก็สามารถที่จะซื้อข้าวมาใช้เงินในการไปแลกเปลี่ยนกลับมานั่นเอง นะครับอย่างเรา อยากจะได้รถยนต์เราคงสร้างเองไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีผู้ผลิตเพื่อผลิตสินค้าและบริการออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของเรานั่นเองนะครับทีนี้ครับ ปัจจัยนะครับที่ เขาเรียกว่าประกอบกับการผลิตนั่นเองคืออะไรบ้าง องค์ประกอบของการผลิตครับการผลิตเนี่ยจำเป็นต้องมีปัจจัยทั้งหมด4ด้านดังนี้นักเรียน ด้านแรกครับที่ดินและทรัพยากร นะ2ครับแรงงาน3ครับทุน4ครับผู้ประกอบการ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก่อให้เกิดการผลิตขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเนี่ย4อย่างนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้เกิดการผลิตสินค้าและบริการเกิดขึ้นมานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อ ตอบสนองนะครับความต้องการของพวกเรานั่นเองนะครับ มาดูอย่างแรกก่อนครับ ที่ดินนะพูดถึงที่ดินเนี่ยนักเรียนก็น่าจะทราบกันดีฮะที่ดินก็คือเป็นพื้นดินที่ดินนะครับว่างเปล่านะครับหรือจะเป็นพื้นดินหรือว่าเป็นที่ที่เราสามารถใช้ประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ไม่ว่าจะทำเป็นเกษตรกรจะเป็นเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมหรือแม้กระทั่งจะบริการก็เองครับจำเป็นที่จะต้องมีพื้นที่หรือที่ดินหรือทรัพยากรต่างๆนานาเพื่อมาคอยเป็นสารตั้งต้นให้แก่เรานั่นเองอย่างครูจะปลูกข้าวครูก็ต้องมีที่ดินแน่นอนถูกไหมครับอย่างครูจะตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วน รถจักรยานยนต์ครูก็จำเป็นต้องมีที่ดินครับเพื่อจะตั้งโรงงานของครูถูกไหมแม้กระทั่งเป็นธุรกิจขนาดเล็กการผลิตขนาดเล็กอย่างเช่นการขายก๋วยเตี๋ยวเราจำเป็นที่ต้องมี ที่ดินนะครับหรือว่ามีพื้นที่ในการประกอบอาหารถูกไหมไม่ว่าจะเป็นที่ที่ตั้งรถเข็นหรือแม้กระทั่งที่ตั้งโต๊ะที่อะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นพื้นที่หรือเป็นที่ดินต่างๆนั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเจ้าทั้งเราเป็นเจ้าของเองหรือเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเองหรือเราจะไปเช่าเขามาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะเกิด จะทำให้เราสามารถตั้งถิ่นฐานหรือว่าตั้งฐานการผลิตได้ ที่ดินคืออะไรครับคือทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับได้แก่ที่ดินแร่ธาตุป่าไม้หรือแม่น้ำประเทศที่มีที่ดินและทรัพยากรอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะครับจะได้เปรียบเพราะสามารถนำไปใช้ในการผลิตและผลตอบแทนจากการผลิตในการใช้ที่ดินเนี่ยก็คือค่าเช่า ค่าเช่านะนักเรียน สมมติเรามีที่ดินเนี่ยนะครับเรา เอาไปทำประโยชน์เนี่ยเราก็จะได้สิ่งงอกเงยขึ้นมามันคือค่าเช่านะจากที่ดินนะครับต่อไปครับ แรงงานครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับในการ ผลิตนะครับแรงงานคือใครครับแรงงานเนี่ยเป็นประชากรในวัยทำงานนะวัยทำงานคือใครก็คือคนที่ ออกจากวัยเรียนแล้วนะครับที่ไม่ได้อยู่ในวัยเรียนแล้วนะไม่ใช่อยู่ในวัยเด็กนะครับคือพูดง่ายๆถ้านักเรียนเรียนอยู่นักเรียนอยู่ในวัยที่จะต้องศึกษาความรู้ยังไม่ใช่วัยแรงงานนะครับยังไม่ใช่วัยทำงานนะครับถ้าเกิดนักเรียนเรียนจบม.6 แล้วนักเรียนไปทำงานโอเคนักเรียนอาจจะแปลเปลี่ยนจาก นักเรียนนะครับหรือว่าอะไรเนี่ยเพื่อไปทำงานเพื่อไปเป็นผู้ประกอบการอีกทางหนึ่งนะครับ แรงงานครับ คือผู้ใช้แรงงานนะครับและใช้กำลังความคิด ไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้แรงงานใช้แรงในการทำงานเพื่อแลกเงินนะ หรือใช้กระบวนการความคิดนะครับหรือนักเรียนอาจจะเป็นวิศวกรหรือจะเป็นหมอเป็นพยาบาลหรือเป็นใครก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในกระบวนการหรือว่าอยู่ในวัยทำงานเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะใช้แรงหรือใช้สมองเนี่ยนะครับล้วนเราเรียกว่าเป็นแรงงานทั้งนั้นนะครับ ซึ่งกำลังเหล่านี้ครับอยู่ในการผลิตสินค้าและบริการนะซึ่งแรงงานเนี่ยจะได้รับค่าตอบแทนเขาเรียกว่าค่าจ้างครับเรียกว่าค่าจ้างอย่างในภาพนี้คือแรงงานนะเห็นชัดเจนนะครับแรงงานนี้อาจจะทำงานอะไรพวกนี้ทำงานคนนี้อาจจะเป็นโฟร์แมนนะครับคอยดูคอยควบคุมงานนะครับหรือว่าเป็นวิศวกรเนี่ยนะครับที่จะคอยควบคุมงานทั้งสองคนนี้ฮะใช้วิธีการในการทำงานแตกต่างกันนะอย่างพวกนี้เนี่ยอาจจะใช้ แรงนะครับส่วนเจ้าคนนี้อาจจะใช้สมองใช้ความคิดนะครับว่าเฮ้ย พวกคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยผูกเหล็กไม่เท่ากันหรือว่าคุณเทพื้นเท คอนกรีตหรือผสมคอนกรีตผิดวิธีเนี่ยนะครับมันจะทำให้การแข็งแรงนะครับลดน้อยลงนะครับฐานรากของเราลดน้อยลงนะครับมีการบ่มคอนกรีตอะไรเท่าไหร่ คนนี้นะครับอาจจะเป็นคนที่คอยคำนวณสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้ใช้ความคิดก็ถือว่าเป็นแรงงานเช่นเดียวกันนะครับต่อไปครับทุน ทุนคืออะไรครับ อย่างในภาพฮะรถไถฮะ รถไถครับทุน รถไถเนี่ยถือว่าเป็นทุนครับ ทุนเนี่ยเราเรียกสินค้าทุนครับถ้าอยู่ในเป็นปัจจัยทางการผลิตเนี่ยนะครับทุนในที่นี้ครับไม่ได้หมายถึงเงินนะครับ ทุนเนี่ยนะครับในที่นี้หมายถึงเครื่องจักรอุปกรณ์โรงงานรถยนต์ช้างม้าวัวควายสิ่งต่างๆที่เราเอามาผลิตนั่นเองเป็นเครื่องมือในการผลิตนั่นเองอย่างเช่นถ้าเกิดว่านักเรียนเป็นช่างนะฮะนักเรียนอยากจะถอดล้อรถยนต์สักหนึ่งล้อครับแต่นักเรียนมีแรงอย่างเดียวมีแรงงานอย่างเดียวแต่ไม่มีเครื่องมือนะจะใช้มือหมุนก็คงจะไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องมือหรือทุนเนี่ยครับเข้ามาเป็นปัจจัยในการผลิตด้วยเพราะฉะนั้นทุนก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับ แต่เราจะบอกว่าแล้วเงินไม่ถือว่าทุนหรอครูครับครูไม่ใช่ครับเงินถือว่าเป็นปัจจัยในการแลกเปลี่ยนเพราะอะไรครับเพราะเงินสามารถเอา ไปแลกเปลี่ยนกับสินค้าและบริการได้ใช่ไหมเอาไปแลกเปลี่ยน ปัจจัยทางการผลิตอื่นๆได้นะครับผลตอบแทนจากการใช้ทุนคือดอกเบี้ยครับดอกเบี้ยนะนักเรียนจำไว้นะดอกเบี้ยนะครับต่อนะครับ ผู้ประกอบการครับ ผู้ประกอบการคือใครครับผู้ประกอบการคือผู้ที่รวมปัจจัยทางการผลิตครับ เพื่อ ทำให้การผลิตได้ผลผลิตตามวัตถุประสงค์อย่างเช่นนะครูอยากจะผลิต น้ำดื่มครูต้องรวบรวมปัจจัยการผลิตได้แก่ทรัพยากรธรรมชาติแรงงานและก็ทุนครับเครื่องจักรต่างๆนานาครับเพื่อผลิตน้ำดื่มตามที่เราตั้งหวังไว้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผู้ประกอบการเนี่ยคือคนที่เอาปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยนะครับมารวบรวมกันเพื่อผลิตสินค้าที่เราตั้งไว้ และอะไรครับและผู้ประกอบการเนี่ยเป็นผู้ยอมรับความเสี่ยงจากการผลิตครับ นั่นหมายความว่าหากผลิตสินค้าเนี่ยไม่ตรงตามเป้าหมายผลิตสินค้าไม่ได้คุณภาพผลิตสินค้าแล้วขายไม่ได้ไม่มีการจำแนกแจกจ่ายหรือว่าการส่งไปตรงไปสู่ผู้บริโภคได้เนี่ยนั่นหมายความว่าผู้ผลิตผู้ประกอบการต้องรับผิดชอบครับ รับผิดชอบความเสี่ยงเหล่านั้น ขายได้หรือไม่ได้ต้องรับผิดชอบความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการจะไม่สามารถโยนความรับผิดชอบไปให้แรงงาน เอ้า เราผลิตสินค้ามาขายไม่ได้พวกเธอเนี่ยเป็นแรงงานต้องช่วยเราประหยัดหน่อยได้ไหม ฉันลดขอให้เหลือค่าแรงสัก 75% ได้ไหมเราขายไม่ได้ ทำไม่ได้นะครับผู้ประกอบการเนี่ยเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะอะไรครับเพราะเวลาคุณจ้างงานจ้างแรงงานนั่นหมายความว่า คุณจ้างเพื่อทำงานไปแล้วถูกไหมทำงานไปแล้ว และแรงงานเนี่ยได้ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจไปแล้วได้ทำการผลิตไปแล้วนั่นหมายความว่าเขาทำหน้าที่ของเขาไปแล้ว แต่คุณไม่สามารถที่จะเอาสินค้าและบริการเนี่ยมาสร้างกำไรได้ คุณจะไปลดค่าแรงเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขาทำ ส่วนของเขาไปแล้วทำหน้าที่ของเขาไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาได้กำไรคุณก็ได้ของคุณพอขาดทุนคุณจะไม่มีทางที่จะไปให้ ให้แรงงานรับผิดชอบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นครับ ผู้ประกอบการเนี่ยครับจะต้องบริหารจัดการในองค์กรให้เจริญเติบโตนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อกำไร ผลตอบแทนก็คือกำไรครับ ผู้ชายคนนี้ครับ หน้าเหลี่ยมๆแบบนี้ครับนั่งยิ้มยืนยิ้มยิ้มแบบนี้ครับ ยกนิ้วโป้งแบบนี้ครับ เป็นผู้ประกอบการที่เก่งเบอร์ต้นๆของโลกครับ คนคนนั้นชื่อ ไม่ใช่โทนี่นะครับ คนคนนั้นชื่อมิสเตอร์แจ็คหมานั่นเองซึ่งปัจจุบันนี้ตอนนี้เขาได้ขาย หุ้นนะครับ ขายบริษัทอาลีบาบานะครับ แล้วก็อาจจะโดนแต่รัฐบาลจีนนะครับ ควบคุมนะพฤติกรรมนะครับ หรือว่าการให้ความเห็นต่างๆนานาอยู่นะครับ คนนี้คือแจ็คหมาครับ ถือว่าเป็น CEO ครับที่ก่อตั้งบริษัทอาลีบาบานะครับนี่คนนี้เลยนะอ่ะต่อครับ สิ่งเหล่านี้ครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยสี่อย่างนี้ครับ คือปัจจัยทางการผลิต ทำให้เราสามารถผลิตสินค้าและบริการได้เห็นไหมสี่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเรียนอีก2อย่างนะ ได้แก่การบริ3อย่างการบริโภคนะครับ การกระจายรายได้และการแลกเปลี่ยนนะสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับคลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ เดี๋ยวมีแบบฝึกหัดให้ทำนะเพราะฉะนั้น4อย่างครับทบทวน 1 ที่ดินนะครับ ได้ค่าเช่า 2 แรงงานได้ค่าจ้าง 3 ทุนได้ดอกเบี้ย 4 ผู้ประกอบการได้กำไรครับ 4 อย่างนี้ครับเป็นสิ่งสำคัญในการ ผลิตครับขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำได้ไหมบอกเลยครับว่าไม่ได้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้า สวัสดีครับ